ปัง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  เสียงนี้เมื่อหลายสิบปีที่แล้วนะครับดังกระหึ่ม ที่ค่ายลูกเสือกำแพงแสนนะครับ สวัสดีครับผมจันป๊อปมอเกษตรกำแพงแสนนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญชื่อรุ่นสมปรารถนานะครับ สมปรารถนามีการทดสอบพุทธคุณ ทดสอบพุทธคุณที่ค่ายลูกเสือนะครับเราจะได้ยินเสียงดังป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 ังนะครับกับเหรียญรุ่นนี้นะครับท่านใดอยากจะ ดูสามารถดูในโลกออนไลน์ได้นะครับทดลองเหรียญทดลองพุทธคุณหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับเหรียญสมปรารถนา นะครับก็จะมีการทดลองยิงเหรียญรุ่นนี้นะครับนะชื่อรุ่นสมปรารถนานะครับด้านหน้าเป็นองค์หลวงปู่แผ้วนะครับปวโรนะครับ ต่อโค้ด88นะต่อโค้ด88เนี่ยเลข เอ้ยโทษแหมเพี้ยนแล้ว ต่อโค้ด83นะครับนี่เลข8กับเลข3นะครับ ต่อโค้ด83นะครับต่อโค้ด83นะครับ แล้วก็ เหรียญรุ่นนี้จะมีด้วยกัน สองแบบ นะครับแบบหน้าเนี่ยเหมือนกันทุกอย่างนะครับแต่ว่าต่างกันตรงนี้ครับ ก็คือเป็นเหรียญขอบสตางค์กับขอบเรียบนะครับมีสองแบบนะแต่ที่มีสองแบบเนี่ยก็คือเนื้อเงิน เนื้อเงินขอบสตางค์กับเนื้อเงินขอบเรียบนะครับมีสองแบบนะก็จำนวนการจัดสร้างเนี่ยก็จะมีเนื้อเงินเนื้อ ทองแดงนะครับนะส่วนเนื้อเงินเนี่ยก็จะมี แบบขอบเรียบกับขอบสตางค์นะครับนะมีด้วยกันสองแบบบางคนไปเจอแบบขอบเรียบนะครับ นะบางคนไปเจอแบบขอบสตางค์เนื่องจากว่าเขากลัวว่าเอาทองแดงเนี่ยไปชุบเงิน กลายเป็นเนื้อเงินทองแดงกลายเป็นเนื้อเงินเลยก็เลยป้องกันแล้วก็จะมีส่วนหนึ่งที่เป็นขอบสตางค์อยู่แล้วส่วนหนึ่งก็เป็นขอบเรียบเพราะว่าเจียขอบให้เรียบนะครับ นั่นเองนะครับเหรียญสมปรารถนาเนี่ยสร้างที่วัด กำแพงแสนนะครับออกที่วัดกำแพงแสนก่อนที่หลวงปู่จะมาอยู่ที่วัดรางหมันสร้างปี 2548 นะครับ 2548 เหรียญนี้ก็จะมีพิเศษตรงที่หลวงปู่พินทุไว้ นะครับเป็นหมึกทองนะครับเป็นหมึกทองแห้งๆแล้ว นะครับ นานวันเข้าไปเนี่ยหมึกทองนี่ก็จะจางเหมือนคล้ายๆจะเป็นแบบ เนื้อเงินเลยผิวสีเงินเงินเลยแล้วก็จะมีอักขระนะนี่อักขระ เลขยันนะครับอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ ไม่รู้เพื่อนสมาชิกจะเห็นไหม นะครับอักขระเลขยันตรงนี้ นะครับ อักขระเลขยันต์พวกนี้ก็จะเป็นแบบเขียนคำว่ามะอะอุนะโมพุทธายะอะไรเงี้ยนะมะพะทะอะไรเงี้ยนะครับ นะแต่ผมก็ไม่ได้เก่งภาษาบาลีอะไรนะครับเนี่ยมีตรงนี้นะครับเหรียญสมปรารถนาเนื้อทองแดงนะครับเขาก็ เช่าหาบูชาเขาจะดูตามความสวย เหรียญมีความสวยแค่ไหนนะครับผิวประหลอดแดงๆอย่างเงี้ยเยอะแค่ไหนนะครับแจ่มแค่ไหน ด้านหลัง พระพุทธเป็นอย่างไรนะจมูกโด่งไหมอะไรไหมนะครับ เทวดา นางฟ้านะครับนะก็จะมีร่องรอยเขาเรียกว่ารอยจุดนะ ที่ตัวองค์ก็จะค่าของแท้นะก็จะมีร่องรอยนะครับ นะเราก็มีวิธีการดูนะดูโค้ดดูความคมชัดดูในตรงในตาดูอะไรนี้นะครับ ท่านใดสนใจเหรียญนี้นะฮะเหรียญสมปรารถนาเหรียญนี้นะมีพิเศษนะหลวงปู่พินทุไว้3จุดแล้วก็ มีอักขระเลขยันต์นะครับนะตรงนี้นะครับรอบๆนี้ก็คือเป็นกรณีพิเศษอย่างนี้นะครับแต่อักขระเลขยันต์เนี่ยก็คือพระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดนะครับเป็นผู้จารให้นะไม่ใช่หลวงปู่นะหลวงปู่จะไม่จารอักขระนะครับหลวงปู่จะมีพินทุหรือไม่คำว่าพระแพ้วปวโรอะไรก็ว่าไปนะครับแต่จารอักขระเนี้ย พระเดชพระคุณเจ้าวาดเนี่ยจะได้รับคำสั่งนะครับอนุญาตจากหลวงปู่ว่าให้จารได้อย่างนี้นะครับแต่ว่ามันจะบางๆนะเนี่ยบางๆนะครับ ถ้าได้สนใจเหรียญนี้นะครับผมเปิดให้เพื่อนสมาชิกบูชานะครับในราคา 4,000 บาทนะครับในราคา 4,000 บาทนะครับติดต่อผมได้นะครับอาจารย์ป๊อปมอเกษตรกำแพงแสน 0835533549 นะครับ